พอดีว่าน้องหนูไม่สบายหนูก็เลยเอาโทรศัพท์มาขายอะค่ะ
หนูลบรูปไปยัง
ยังเลยค่ะไม่เคยลบเลยค่ะชุดนี้เพิ่งถ่ายไปด้วยนะคะแบบไม่มีกางเกงยีนค่ะ
ลองลุกขึ้นกันให้พี่เห็นเห็นจริง ไม่มีกางเกงยีนแต่เป็นชุดนี้เลย
ขอเป๊ะ
โอ้เท่าไหร่หนู
โอ้ยเฮียแม่งใจจะขาด
ตาย
โอ้โห โอ้พี่ลง โอ้โหใจจะขาดร้อนๆไอ้เหี้ยขอขอเสียงแป๊ะจริงขอเสียงแป๊ะ
เอาจัดให้เขาลูก
ลอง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 
ขอเสียงแป๊ะฟังฟัง เหี้ย สัตว์เอ้ยกูตาย
ลองแปะสองข้างให้เขาดูลุกขึ้นลุกขึ้นลุกแปะสองข้าง
แปะจนแดงหมดแล้วนะ
แปะแปะให้เขาดู
เอวจะขาดอยู่แล้ว
แปะ โอ้ตาย
เฮ้ยรีบซื้อเขาจะได้รีบไป
จะตายอยู่แล้ว
ไอ้พ่อจะตายอยู่แล้ว
ถ้าอยู่อีกช้ำเลือดแล้วนะ
เอาจริงๆนะหนูสองหมื่นใช่ไหมพี่ซื้อให้ได้อุ้ยมือเย็นเย็น สองหมื่นคือตังค์ไม่พอเอาจริงๆพี่มีอยู่หมื่นห้า
กูให้ห้าพันหนูเพิ่มเสียงแป๊ะให้อีกสองแป๊ะ
เขาจะช้ำเลือดช้ำหนองแล้วลุงเอ้ย
แดงไปหมดเอว
อีกสองพันขอแบบแป๊ะแบบเน้นๆแบบแป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่างเงี้ย
อ่ะเพิ่มอีกสองพันนะแล้วลุกขึ้น
เอาเน้นๆไปเลยแป๊ะอย่างนี้เลย อย่างนี้ อย่างนี้เน้นๆเลย
มาอีกแล้ว
เอาแป๊ะขนาดนี้เลยนะ
แป๊ะขนาดนั้นเลยเอาให้ดังดังขนาดนั้น ตาย ตาย
ตายไหมลงตาย
ตายตายเอาเอาเอา เอาสองหมื่นดูจ๋าสองหมื่นเลยจ้าสองหมื่นเลย สองหมื่นเลยสองหมื่นเลยโอ้โหแล้วในเนี้ยมีคลิปตอนแปะไหม
มีมากกว่าแปะอีกค่ะ
ปุ๊เลยดังปุ๊เลยไหม
ตอนแจ๊ะเอ้ย
แปะไม่พอมีตอนแจ๊ะด้วย ฟังดูรู้เลยว่าเปียก
ขอบคุณมากเลยเดือดร้อนอะไรก็มาอีกเนาะ
ได้ค่ะไปก่อนนะคะ นะคะ นะคะ
ดีตอนนั้น
น้องน้องทำไรอ่ะเอ้ย